สวัสดีครับ มาดูรอบเย็น ชุดพระที่ค้างจาก ตั้ง ในปีนี้นะครับ ก็จะพยายาม ทยอยลงขาย ให้หมดนะครับ ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับ ก็พยายามดันออกนะครับ บางองค์ก็ทุนสูงนะ บางองค์ก็ขาดทุน บางองค์ก็เท่าทุน บางองค์ก็มีกำไรนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่เนี่ย แล้วราคาลดลงมาเนี่ย แทบจะ ไม่เหลือ กำไรแล้ว น่าจะเป็นทุนแล้วก็ขาดทุนด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราซื้อ มาราคาอาจจะซื้อแพงก็ชาวบ้านนะ โดยไม่รู้นะฮะ ก็นิรันตรายนะพร้อมกล่องนะครับ นิรันตรายพร้อมกล่อง พระนิรันตรายกรมตำรวจพร้อมกล่อง ก็800อ่ะเอา800แล้วกันไวๆเลย800สมเด็จ วัดเกตชโยปี2521นะครับ เอา 2,000 นะเอา 2,000 บาท2521 2,000 บาท 2,000 บาท รูปหล่อหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ600เนื้อเงินนะครับ หาที่ไหนได้เนื้อเงินออกจากวัด ไม่ต่ำกว่า 2,000 เหรียญฟ้าผ่าหลวงพ่อเชื้อ700 บาท พระกิ่งเนื้อนวะ นครปฐม ก้นเงินนะฮะ พระกิ่งทวานครปฐมก้นเงิน500แล้วกันนะ หลวงพ่อเอียรุ่น29สวยแชมป์นะครับ 1,300 ซื้อมา 1,500 นะเอา 1,300 ซื้อมา นานมากนะครับหลายเดือนละ พระพรหมเนื้อตะกั่วหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้ว500 บาท ต่อโค้ด ขวามือ500 บาท เนื้อเงินหลวงปู่คำพันธ์ รุ่นอุดมความสุขนะด้านหลังมีรอยลั่นหน่อยหนึ่ง ด้านหน้าปกตินะครับเนื้อเงินเนื้อเงินนะเนื้อเงินเอา เลขโค้ด818เอา 1,100นะเนื้อเงิน 1,100หลวงพ่อแช่ม ไทยรักไทย500 บาท หยดน้ำหลวงปู่โต๊ะวัดกำแพงนะสายเหนียวอินบุรี ปี14หยดน้ำรุ่นนี้สวยนะ สวยคมชัดนะเอา700แล้วกัน รับเสด็จหลวงพ่อคูณ ผิวออกลุ้ง เอาไป800นะครับเช่ามาเป็นพันนะ เอา800 เตารีดหลวงปู่โต๊ะวัดกำแพง เอา500นะครับ500 บาท หลวงปู่เทียมวัดกษัตราปี18เหรียญกลมเล็กเอา600ปี18ลมดำ หลวงปู่แหวน ปี16นะหลวงปู่แหวนปี16เอา 1,000 บาท หลวงปู่แหวนปี16 1,000 บาท เหรียญครูบาศรีวิชัยเอา400 บาท หลวง ปู่จันทร์รุ่น3รุ่น3หรือรุ่น4นี่แหละเอา400ปู่จันทร์400หลวงพ่อผาง ปี12ซับยังมาทองแดงผิวลุ้งเอา400เหรียญเงินหลวงพ่อเกษมเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษม เนื้อเงิน2538โบสถหนองอ้อนะครับ2538เอา800เนื้อเงิน หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราไทยรักไทย600 บาท หลวงปู่เผือกสาลิโขพิมพ์ใหญ่เอา400พระผงกระดูกผีวัดโพนะครับพิมพ์สมเด็จ3ชั้น เอา 2,000 บาทผงกระดูกผี
มืออะไรจังเนี่ยฮะ
สายเทานะครับสาย
เก็บเลยนะ
เสี่ยงโชคนะฮะเขาชอบใช้กันนะพระผงกระดูกผี เอา 2,000 บาท
เก็บเลยเก็บเลยเก็บใส่ถุงใส่กล่องเลย
เนื้อดูง่าย 2,000 บาท
อะไร เนี่ยนะ
คำหมากคำข้าวรุ่น2นะเอา700นะครับ700 บาท ด้านหน้าสวยนะหน้าตาติดด้านหลัง หน้าหลวงพ่อไม่ติดแต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับ
ทำไมกินแค่ใบเดียว
700อูท้องหลังลิ่มหลวงปู่ดี2493หรือ96นี่เนี่ย24นะครับเป็น เนื้อทำมาจาก มวลสารของท่ากระดานล้วนๆเลยนะเอามาบดแล้วหลวงปู่ดีเสกนะฮะ24ปี2493หรือ96นี่นะ หลังยัน เอา 1,800 นะครับ 1,800 บาท หายากมาก ปกโพพายสมุทร
ทำไมซ้อนเครื่องอะไรเราก็
หลวงพ่อเจิมวัดหอยลากนะครับเนื้อดินผสม ว่าน เอา700นะครับปกโพพายสมุทร700เหรียญหลวงปู่แพ้ว เหรียญเศรษฐีหลวงปู่แพ้วเอา400
มันมีสิทธิ์
กระดุมเนื้อเงินหลวงพ่อแพรเอา700ปี19เนื้อเงินนะ700บาท
ต้องทิ้งมือแล้วก็
หลวงพ่อโสธรปี08หน้าสรพงษ์ เอา1,800บาท
เอาที่ทิ้งนี่
เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเขาเรียกว่าปางตรัสรู้นะครับ เหรียญหล่อปางตรัสรู้หลวงพ่อน้อย ธรรมศาลา ครับขี้เบ้ายังอยู่เลย
มันจะ
ตะไบหยาบนะหล่อ
เช็ดมือทุกทีบอกว่าอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
นี่ ทางเข้านะทางเข้าเทหล่อ
น้ำอะไรเช็ดตัว เช็ดใต้นิ้ว ตะปุ้ยที่กำลังใช้ไม่เหม็นเลย
หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาเอา 3,000 บาทแล้วกันเอา 3,000 บาท หลวงปู่หง หลังพระพรหมปี57รุ่นสุดท้ายนะกฐินแจกกฐิน รุ่นสุดท้ายเอา400หลวงปู่หงพรหมปัญโย
ขนาดฉันไม่ทำไม
เหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ท้าวเวสสุวรรณ
กินข้าวหมดแล้วไม่เชื่อกับข้าวไม่ได้
รุ่น บุญอีสานเนี่ย
ไม่เก็บของเล่นก็ไม่ต้องไป
รุ่นบุญอีสานสมปรารถนา วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามที่ระลึกร่วมบุญกฐินวัดจุฬามณีวัดศรีสง่าจังหวัดสกลนคร พุทธาภิเษกไตรมาส63ปี63นะครับเอา400อันนี้เป็นเหรียญหล่อ เมฆพัดนะ เนี้ยเก็บไว้นานมากเสียดายก็เสียดาย เหรียญหล่อเมฆพัด
เสร็จแล้ว
ไปใส่ลังดิ
เอา800แล้วกันใครรู้ที่ก็จัดไป800บาท เหรียญหลวงพ่อคูณ2เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นอะไรเนี่ยตลาดไซ อันนี้เป็น ตลาดไซกับอะไรเนี่ย
เอ้ย
วั
เอาไว้อย่างนี้แน่ไม่ได้
ดบ้านกฐินสามัคคีวัดบ้านหนองกระทุ่ม ปี 36 วัดบ้านหนองกระทุ่มปี36กับตลาดไซ
มันยกไม่ได้อ่ะ
ก็ลงมาใส่ใน
ปี25นะคู่นี้เอา400หลวงพ่อคูณคู่นี้400บาท พระครูวิจัยธรรมกิจ จังหวัดสุโขทัยศิษย์ศึกษาอำเภอเมือง ปี01ปี01ปี01เอา500แล้วก็ สังกัจจายวัดปราสาทหลังอูมแล้วหลังอูมเอา1,000แล้วกันนะเอา1,000สังกัจจายวัดปราสาทหลังอูม 1,000 บาทหน้าตาติดจมูกโด่งๆ 1,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์มาได้เลย สวัสดีครับ